เข้ามาเลนกลางอะค่ะเสร็จทีนี้ควันมันเริ่มขึ้นเสร็จรถทัวร์เขาก็ชิดไปฝั่งนู้นเสร็จใช่ไหมพอเสร็จเราก็บอกว่า ให้ลูกน้องรถจอดเร็วช่วยเด็กก่อน เห็นมีเด็กวิ่งออกมาประมาณ7-8 คน พอเสร็จจะข้ามไปปุ๊บเนี่ยเขาบอกไม่ได้ต้องเอาถังพอเป็นนั้นรถเมย์มาก็ไปขอถังรถเมย์มาเขาก็ให้ถังมาเสร็จไปฉีดมาไม่ทันมันโหมเร็วมากเขาบอกว่าพาเด็กมาทัศนศึกษา เราก็บอกอ้าวแล้วเด็กกับคุณครูพวกเขาอยู่ในนั้นเต็มเลยครูอีก3ใช่ เด็กน่าจะ20ต้นๆ อยากจะวิ่งไปเขาบอกมันช่วยซีซัวไม่ได้เดี๋ยวยางระเบิดเขาอะไรอย่างเงี้ย เสร็จความรู้สึกเราอ่ะมันโอ้โหคือเด็กยังเล็กมาก
ตอนที่มันโหมเนี่ย ข้างหน้ามันทรุดลงไปแล้วอ่ะ
ค่ะ
มันทรุดลงไปแล้วที่ผมข้ามมันทรุดลงไปแล้ว
หลังจากสายนานไหมครับกว่าจะเกิดเหตุเพลิง
ไม่นาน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 
สายปุ๊บพึ่มเลย
สายประมาณสักน่าจะมาสักไม่เกิน100 เมตรไม่ถึงด้วย50 เมตรได้แล้วก็ทรุดลงไปเลย
ตอนนั้นพี่เห็นทางครูได้ลำเลียงเด็กออกมาไหมพี่
เห็นครับ ครูก็พยายามเอาเด็กออก นะแต่ว่าน่าจะเขาไม่รู้ว่าออกไปเท่าไหร่แต่มีครูออกมาได้คนหนึ่ง ประมาณนี้
ตอนนั้นช่วยกันยังไงบ้างที่
ช่วยยังไงผมอ่ะใจผมอ่ะคือยังไงก็ได้ต้องการให้ไฟมันดับและให้เด็กลงมาแต่เราไม่คิดว่ามันจะดับไม่ได้เราคิดว่าเอ้ยยังไงถังดับเพลิงอ่ะช่วยได้ นะครับแต่ว่าช่วยได้ไม่ได้จริงเพราะถังมันน้อย
ตอนนั้นมีถังกี่ถังพี่
มัน มีทั้งหมด4 ถัง แล้วของพี่แก๊ปอ่ะมีคนมาช่วยอีก2 ถังก็ไม่พอ
เราช่วยกันสองคนคนละ
สองคนสองคนสองถัง
ถัง ใช้เวลาดับนานไหมพี่
โอ้ไม่นะไม่ดับเลยฉีดก็หมดพอฉีดฟืดหมดฉีดฟืดหมดแล้วก็หมดแล้วเราก็ร้องหาถัง
ตอนนั้นในรถมีพยายามมีเสียงเด็กกรีดร้องหรือว่า
ไม่มีเลยผมเข้าใจว่าเด็กไม่มีไม่ร้องเลยอ่ะผมสงสัยว่าทำไมเด็กไม่ร้องเลย มีแต่ครูเอาเด็กลงเอาเด็กลงเอาเด็กลง
ครับพอดับแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่มา หลังจากนั้นกี่นาทีครับ
อ๋อไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าผมดับเสร็จแล้วผมเห็นเพลิงไหม้มากใช่ไหมครับผมบอกว่าเอ้ยผมก็เลยถอยออกมาเพราะว่าผมกลัวหนึ่งยางระเบิด เพราะว่าเรากลัวยางระเบิดอยู่แล้วเพราะว่ามันร้อนแล้วก็ถอยออกมาแล้วก็มาดูเหตุการณ์จนรถน้ำมาก็น่าจะใช้เวลาสักพักรถน้ำมา
สักพักหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
จากประสบการณ์ที่เราเห็นแบบนี้พี่เราสันนิษฐานว่ามันเกิดจากอะไรพี่
โอ้เราตอบไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ยินเสียงระเบิดไง เราไม่รู้เพราะเราได้ยินเสียงคือมันตอนมันทรุดไปแล้วเราหน้ามันทรุดไปแล้วอ่ะ
ตอนที่เราเข้าไปมันได้กลิ่นอะไรไหมพี่
มันก็มีแค่กลิ่นควันอย่างเดียวควันอย่างเดียวเลย ใจเราเนี่ยคือยังไงก็ได้เข้าไปช่วยเด็กแล้วก็ดับให้ได้
ขออนุญาตนะพี่เห็นเด็กที่ติดอยู่ในรถไหม
ไม่เห็นเลยครับเพราะควันมันท่วมแล้วไม่กล้าเข้าไปใกล้แล้วตอนนั้นชั่วโมงนั้นนะเพราะว่าเรากลัวล้อระเบิด เพราะล้อฝั่งที่เป็นล้อหน้าซ้ายเนี่ยมันยังเป็นยางปกติอยู่แต่ฝั่งล้อหน้าคนขับอะมันทรุดไป เราก็ไม่กล้าเข้าไปเพราะว่ากลัวยางมันระเบิดโอ้เห็นแล้วแบบ สงสารน้องอ่ะแล้วเห็นน้องวิ่งมาตัวน้อยๆงั้นเลยอ่ะ สงสารน้องอ่ะโหตัวน้อยน้อยน้อยงั้นเลยไม่ได้โตเด็กน้อยๆงั้นเลยอ่ะ